สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็มาแข่งกันที่งานท่าบ่อจังหวัดหนองคายนะครับ ก็เป็นการแข่งระยะทางประมาณ เจ็ดสิบห้า กิโลเมตร รวม rolling เข้าไปในตลาดครับก่อนที่จะมาที่จุดสตาร์ท วันนี้ผมก็ได้มาแข่งในรุ่น Open ชายนะครับ สนามนี้ก็ราบๆแล้วค่อยไปขึ้นเขาที่ สิบ กิโลเมตรสุดท้ายครับ ก็ในงานคลาสสิกแบบนี้นะครับ ปล่อยตัวปุ๊บเขาก็ใส่กันยับเลยนะครับ ผมนี่เหนื่อยชิบหาย sprint กันรัวๆ ก็หลังจาก sprint กันออกจากจุดสตาร์ทมาได้สักพักนะครับ กลุ่มข้างหน้าก็มีคน break away ออกไปนะครับ ผมคิดว่าจุดนี้น่าจะสองคน แต่ว่ากลุ่มใหญ่ก็ไม่ได้คิดจะไล่ตามอะไรนะครับ ก็ได้พี่แชมป์ขึ้นมาลากกลุ่มก็ตามพี่แชมป์ไปนิ่งๆอย่างเดียว คนอื่นยังไม่ได้ออก action อะไรนะครับ พี่แชมป์กูมุดก็ยังลากยาวๆมาสักพักเลยนะครับ กลุ่มก็ไม่มีใครออก action อะไร ข้างหน้าก็มองเห็น break away อยู่แวบๆแล้วครับ คิดว่ากลุ่มน่าจะไล่ตามทันในไม่ช้าครับ หลังจากผ่านโค้งแรกมานะครับ ก็เห็น break away คนหนึ่งอยู่ข้างหน้าไม่ไกลแล้วครับ พี่แชมป์ก็เริ่มหันมาเช็คข้างหลังแล้วว่าในกลุ่มมีใครจะออก action อะไรไหม โอ้แล้วก็จังหวะนี้นะครับ พี่โจโจ้จากทีมย่างบอขอนแก่นนะครับ ก็ยิงพี่แชมป์ขึ้นมา หวังจะ break away กลุ่มสร้าง gap ให้ได้ครับ แต่ว่าพี่แชมป์เนี่ยก็พยายามไล่ตามไปครับ ผมเนี่ยก็ไล่ตามสุดตีเลยแทบอ้วก แล้วก็ไปจับ break away ได้หนึ่งคนครับ ตาม break away ได้ทันแล้ว คราวนี้พี่โจโจ้ย่างบอก็ผ่อนความเร็วลงแล้วครับ แล้วก็เอ่อตามกันไปเรื่อยๆครับ แต่จุดนี้ความเร็วก็คือค่อนข้างสูง อีกสักพักเนี่ยเห็นไหมเราก็เจอ break away คนหนึ่งแล้วครับ สรุป break away สองคนก็โดนกลุ่มรวบหมดแล้วครับ พี่แชมป์กุมุตกับพี่โจโจ้ย่างบอก็ได้ทักทายกันนิดหน่อยนะครับ แล้วก็คุยกันว่าจะเอายังไงต่อ พี่โจโจ้ก็เร่งความเร็วขึ้นอีกครับ โอ้ผมนี่แทบอ้วกอีกรอบครับโคตรเหนื่อย ตอนนี้พี่โจโจ้ก็ลาก เพิ่ม pace ของกลุ่มขึ้นไปเรื่อยๆครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่าข้างหลังตอนนี้มีใครหลุดบ้างหรือยังครับ เพราะว่าไม่กล้าหันกลับไปดูจริงๆโคตรเหนื่อย พี่แชมป์พี่โจโจ้ก็ได้คุยกันอีกครับ เหมือนพี่แชมป์จะพูดว่าถ้ายิงขึ้นมาเนี่ยน่าจะต้องไปให้เร็วกว่านี้แรงกว่านี้ไม่งั้นจะเสียแรงฟรีครับเพราะทางมันลาบมันสร้าง gap ยาวโอ้จังหวะนี้ก็มีคนยิงขึ้นมาอีกทีทางขวามือครับพี่แชมป์ก็เลยขึ้นไปตามเลยครับเพราะว่าแกหวังจะสร้าง gap ให้ได้พอทางลาบเนี่ยมันมันเปิด gap ได้ยากมากจริงกลุ่มมันหลุดยากผมจังหวะนี้เนี่ยคือโคตรเหนื่อยตามพี่โจโจ้อย่างเดียวไม่กล้าขึ้นไปเลยครับแล้วแรงก็เริ่มหมดก็เลยปล่อยให้ข้างหลังขึ้นมาเพื่อจะ draft ข้างหลังขึ้นไปให้ได้ครับแต่ว่าจะเห็นได้ว่าเนี่ยกลุ่มมันยังค่อนข้างยาวครับแล้วทางมันก็ลาบทำให้ต่อให้จะยิงขึ้นไปแรงยังไงเนี่ยกลุ่ม มายาวๆเนี่ยมันก็ยัง เอ่อเข้าไปรวบได้ง่ายครับ หลังจากออก action กันมาเยอะนะครับข้างหน้าก็เห็นว่ากลุ่มเนี่ยไม่หลุดพี่แชมป์ก็เห็นว่าสร้าง gap ไม่ได้ก็เลยเริ่มผ่อนแรงกันลงนะครับแต่ว่าก็จะเห็นว่ายังมีน้องโบ๊ทภูริเดชแล้วก็อีกคนนึงพยายามยิงขึ้นไปอีกสวนขึ้นไปอีกนะครับเพื่อจะสร้าง gap ให้ได้เพราะรู้ว่าหลายคนเริ่มเหนื่อยแล้วจังหวะนี้ผมก็ไม่ยิงขึ้นไปแล้วครับคือไม่ไหวจริงๆเหนื่อยมากขอ draft อย่างเดียว โอ้พี่แชมป์กูมุดเอาอีกแล้วครับยิงขึ้นมาจากทางซ้ายมือผมเห็นจังหวะนี้ก็เลยพยายามตามไปด้วยครับ sprint สุดแรงเกิดแล้วโคตรเหนื่อยเพราะว่าต้านลมอะไรเอง draft แชมป์ไม่ได้เลย draft ไม่ทัน แล้วก็หมดแรงแล้วครับ คิดว่าจังหวะนี้คือเข้าไปตามกลุ่มไม่ได้แล้วยังดีที่ข้างหลังเขาตามมาด้วยก็ให้ข้างหลังขึ้นไปก่อนแล้วก็ลดแรงตัวเองลงมาผ่อนแรงตัวเองลงเพื่อลด ความเหนื่อยลงนะครับแล้วก็ไป draft ข้างหน้าแทนก็เลยเข้ามารวบกลุ่ม breakaway ข้างหน้าได้ครับอย่างโชคดีอยู่แต่ก็คือเหนื่อยมากออกอาวุธกันเยอะมากครับ หลังจากยิงกันหนักหน่วงมาสักพักนะครับกลุ่มก็เริ่มเกี่ยงกันลากครับแล้วก็เริ่มผ่อนแรงลงจังหวะนี้ก็เป็นพี่แชมป์กุมุตกับน้องโบ๊ทภูริเดชนะครับสลับกันลากไปเรื่อยๆยาวๆเลยครับผมก็ทำหน้าที่ draft อย่างเดียวไม่สามารถขึ้นไปได้แล้วครับน้องโบ๊ทบอกโอ้ขึ้นมาพี่ขึ้นมาผมก็บอกว่าไม่ไหวแล้วน้องเอ้ยเอาเลยพี่ขอ draft อย่างเดียว จังหวะโค้งหักศอกเข้าหมู่บ้านนะครับโอ้ผมนี่แทบแหกทางโคตรแคบมีรถอีกแต่ก็ผ่านมาได้ด้วยดีครับทุกโค้งเนี่ยคือโคตรเหนื่อยทุกคนก็ยิงยิงยิงออกโค้งกันอย่างเดียวครับ ปั่นมาสักพักผมก็เริ่มรู้ตัวเองแล้วครับว่าโอ้น้องๆรุ่น open เนี่ยแรงกันมาก ผมก็เริ่มหมดแรงแล้วตามน้องไม่ค่อยไหว ก็เลยพยายามรักษา position ตัวเองครับ ไม่ได้ขึ้นไปอยู่ข้างหน้ามาก ไม่ได้พยายามจะ sprint ตามมากแหละ พยายามอยู่กลางๆไว้เพื่อ draft แล้วก็ประหยัดแรงตัวเอง เพราะว่าต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะขึ้นเขากันแล้วครับ ซึ่งไม่ใช่ทางถนัดของผมเลย เพิ่งบอกว่าหมดแรงอยู่หยกๆ น้องๆก็เอากันอีกแล้วครับ ยิงกันอีกแล้ว กลุ่มข้างหน้าก็พยายาม break away กันอีกแล้วครับ เพราะมันเป็นเนินซึมนิดหน่อยประมาณ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ ผมนี่หมดแล้วหมดอีกแทบอ้วก ได้แต่พยายามตามไปครับ เพราะว่าไม่อยากถูกทิ้งอยู่กลางทาง ไม่งั้นดราม่าหนังชีวิตแน่นอน พอเห็นว่าข้างหน้าเริ่มหยุดยิงกันแล้ว ผมก็โอ้ดีใจมากเลย ไม่งั้นได้เหนื่อยต่ออีกแน่ๆ เอ่อพอข้างหน้าเริ่มหยุดยิงนะครับ ผมก็ผ่อนตัวเองลง แล้วก็ปล่อยให้ข้างหลังไหลขึ้นมาเพื่อที่ตัวเองเนี่ยจะได้ผ่อนแรงลง แล้วก็เข้าไป draft ได้ครับ เหนื่อยยังไม่ทันหายออกโค้งมาก็ยกกันอีกแล้ว โคตรแรงแทบหลุดครับจังหวะนี้ ใกล้ทางขึ้นเขานะครับ ข้างหน้าก็ออก action กันอีกแล้ว น้องโบ๊ทแล้วก็น้องๆอีกหลายคนก็ยกยกยกขึ้นเลยกันทีเดียวครับ ผมจะถอดใจแล้วครับ ตอนนี้เหนื่อยมากๆ จังหวะนี้ทางซึมๆขึ้นเนินน้องโบ๊ทก็เอาอีกแล้วครับ ยกอย่างแรงเลย ผมคิดว่าจะหลุดแล้ว ยังดีที่กลุ่มข้างหลังยังยาวนะครับ ก็เลยพาตัวเองดับขึ้นมาตามกลุ่มหน้าได้ครับ ข้างหน้าก็คือยิงกันแรงมากนะครับ แต่โชคดีที่กลุ่มข้างหลังเนี่ยมันยังยาวอยู่ ผมก็เลยเบี่ยงซ้ายผ่อนแรงตัวเองลงมา แล้วก็พยายาม recovery ตัวเองให้ทันครับ แล้วก็ใช้ประโยชน์จากกลุ่มยาวๆเนี่ย draft เข้าไปเพื่อตามกลุ่มเบรกให้ทันครับ แล้วก็มาถึงจังหวะที่เราขึ้นเขาขึ้นเนินกันอย่างจริงจังแล้วนะครับ ผมก็หมดแรงสู้ไม่ไหวแล้ว สุดท้ายก็หลุดครับ น้องๆเขายิงขึ้นเนินกันหมดเลย ผมก็ปั่นตามเพสตัวเองมาเรื่อยๆ ขึ้นเขาขึ้นเนินไปครับ มีเพื่อนปั่นด้วย แล้วก็ค่อยๆตามข้างหน้าทันคันสองคันครับ แล้วก็มีน้องจากทีมกิจวารีขอนแก่นนะครับ รู้สึกว่าจะยางรั่วครับ ตอนนี้ผมก็ปั่นกับเพื่อนนะครับ ผลัดกันลาก แล้วก็ปั่นตามเพสตัวเองขึ้นเนินขึ้นเขาไปเรื่อยๆครับ เพื่อไม่ให้ล้าจนเกินไป จังหวะนี้ต้องขอบคุณรถมอเตอร์ไซค์ service จากทีมไหนไม่ทราบเหมือนกันครับ แต่ว่าขอบคุณมากๆเลย ไปซื้อโค้กมาให้ผมดื่มด้วยตอนแข่งโหมีแรงมากเลยครับ ขอบคุณมากๆอีกทีครับพี่ จังหวะนี้ค่อนข้างชันนะครับ ก็เลยมียืนโยกนิดหน่อยให้มันไปได้ครับ นี้เราก็เห็นป้าย ห้าร้อย เมตรถึงเส้นชัยที่ด้านขวามือแล้วครับ คือโคตรดีใจ ก็เลยขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆ จนเห็นเส้นชัยข้างหน้าแล้วครับ ก็ยังเหลือแรงนิดหน่อย ก็เลยพยายามสปรินต์เข้าเส้นเอารูปหน่อยครับ สนุกดีมากครับงานนี้
มาแล้วครับ รอๆเลย
เข้ามาข้างบนก็มาเจอน้องโบ๊ทเจอพี่แชมป์คุมดนะครับ ที่รออยู่แล้ว